ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับเนนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมา how to look นี้เลยค่ะ เป็นการแต่งหน้าแบบว่าบ่มแดดอย่างนี้นะคะ นี่ทุกคนให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม มีกระด้วย เออ ธรรมดาที่ไหนล่ะอย่างเงี้ยนะคะ ก็โอเค ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้แล้วนะคะว่าลุคนี้เป็นยังไงนะคะ ก่อนไปดูนะคะ ขอคนละหนึ่ง subscribe นะคะ ไป ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวตัวแรกที่ใช้นะคะ วันนี้จะใช้เป็นตัวนี้ก่อนเลย ลงคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ เป็น Tarte Creaseless นะคะ ตัวเนี้ยถ้าเทียบกับแบบรุ่นที่เป็น Tarte แบบ Tape Shape อะทุกคน อันนี้มันก็จะแบบเหมือนแบบบางเบากว่าอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวนี้จะลงกับตัวฟองน้ำนะคะ วันนี้จะไม่ลงรองพื้น ก็คือจะใช้เป็นแบบแป้งผสมรองพื้นแทนนะคะ ฉีดสเปรย์น้ำแร่นิดหน่อย เห็นไหมทุกคนเนาะ มันไม่หนา แต่ว่าปกปิดดีเลยแหละ ตัวเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวลงพวกคอนซีลเลอร์สำหรับรอยดำๆนะคะ วันนี้จะใช้เป็นตัวนี้เลย อันนี้นะคะเป็น NARS Pot นะคะ นี่ใช้เป็นสี Macadamia นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัวข้างในนะคะจะเป็นแบบนี้ คือตัวเนี้ยจะบอกว่าปกปิดแบบดีมากอะเนื้อมันตึ๊บตัวเนี้ยเนี่ยแหละเอาไว้ใช้แบบปกปิดพวกแบบรอยสิวอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยแบบใช้กับใต้ตาเพราะรู้สึกว่าเออตัวเนี้ยมันมันมีความตึ๊บอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแบบถ้าเวลาลงกับใต้ตารู้สึกว่ามันจะตึ๊บไป แล้วก็พวกคอนซีลเลอร์ที่แบบมันเหลือแบบในพับอย่างเงี้ยทุกคน เอ้ยไม่ใช่ในพับดิในฟองน้ำอย่างเงี้ยนะคะ เราก็แบบ เกลี่ยเกลี่ยอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แล้วก็เอามาแบบเขาเรียกอะไรอะ เอามาเก็บตรงคิ้วอย่างเงี้ย เพื่อให้แบบได้คิ้วที่มันเป๊ะมากขึ้นนะคะ ตัวเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวต่อกันที่แป้งผสมรองพื้นนะคะ วันนี้จะใช้เป็นของตัวนี้เลย GINO McCRAY นะคะ อันนี้เป็นสีเบอร์ ศูนย์สอง Vanilla Vanity ค่ะ ก็ตัวเนี้ยจะบอกว่าเพิ่งได้มาทุกคน เนื้อมันดีมากเลยนะอันเนี้ย คือเหมือนแบบเป็นถูกและดีอะค่ะ ก็วิธีการลงใช่ป่ะคะ คือวันนี้เราอะจะลงแค่แป้งผสมรองพื้น แต่สำหรับเนนะคะ ช่วงเนี้ยที่แบบหน้าแบบมีรอยสิวค่อนข้างเยอะ จะลงแบบให้มันแบบค่อนข้างที่จะตึ๊บหน่อย วิธีการก็คือเดี๋ยวเราอะจะฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะ ลงไปบนแบบพับที่เขาให้มานะ ก็คือเจ้าตัวนี้ นี่ ให้แบบ มันชุ่มๆอย่างเงี้ยทุกคน พอแบบว่าหมาดๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราอะจะวนลงไปที่แป้งเลย นี่เนาะ แล้วก็แท็บที่หน้าเรา ก็วิธีนี้นะคะ ทุกคนมันจะทำให้แบบว่าการลงแป้งเงี้ยมันแบบตึกมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ แน่นมากขึ้น แต่ว่าทุกคนต้องระวังนิดนึงนะ เกลี่ยดีๆนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแบบมันเป็นก้อนอย่างเงี้ย อันนี้นะคะก็เหมาะกับการที่แบบหน้ายังมีแบบรอยสิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์ปิดนะคะ แต่ว่าขี้เกียจแบบลงรองพื้น เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนร้อนทุกคนแล้วนี่แบบขี้เกียจอะก็เลยแบบเนี้ยแหละใช้เป็นแบบแป้งผสมรองพื้นแทนนะคะ แล้วก็พอเสร็จนะคะ เราใช้แปรงหัวใหญ่แบบนี้นะคะ มาปัดแบบแป้งตรงที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันหนาไปไหมอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นตรงพวกแบบมันเป็นผิวหนังตรงบางที่แบบมันบางๆนะคะ อย่างเช่นตรงแบบหน้าผากอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบลงแป้งหนาเกินไป มันจะรู้สึกว่าเราอะแต่งหน้าหนาเกินไปทุกคนนึกออกปะ เออเพราะฉะนั้นแบบหน้าผากมันไม่ไม่ต้องมีอะไรให้แบบเราปกปิดมากอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เอาแป้งปัดปัดแป้งออกหน่อยเนาะ เขียนคิ้วนะคะ วันนี้เนี่ยจะใช้เป็นของมีนะคะ อันนี้เป็น Micro Slim Brow Pencil นะคะ สี ศูนย์สอง Medium Brown นะคะ ก็ตัวนี้นะทุกคน มันจะเป็นแบบหัวหมุนแบบเล็กๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเนทเขียนสีให้ดู คือสีเขาอะก็ดีนะ แล้วก็ดูดิ เขียนลื่น ดีอะเขียนลื่นมากนะคะตัวนี้ ก่อนจะเขียนคิ้วเราก็ปัดคิ้วก่อน ตรงแบบฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เมื่อกี้เราลงแป้งไปอะทุกคน แล้วก็เราค่อยๆเติมตรง ส่วนที่มันขาดไปนะคะ เติมเต็มคิ้ว ตามแบบรูปคิ้วของเราเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นนะคะว่าเขียนโดยที่เน็ตเนตเว้นแบบข้างหน้าไว้นะคะ เราไม่ต้องไปเขียนมันนะทุกคนข้างหน้าไม่งั้นเดี๋ยวแบบ มันจะหนาเกินไปเนาะ แล้วก็มันจะดูแบบไม่เป็นธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเติมแค่แบบช่วงข้างหลัง อย่างนี้นะคะ ปัดคิ้วต่อนะคะด้วย Maybelline Hyper Curl นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็ จะเป็นแบบน้ำตาลอย่างนี้นะทุกคน ตัวเนี้ยคือจะบอกว่าดีมาก เป็นมาสคาร่าที่แบบชอบเอามาปัดคิ้วมากๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีน้ำตาลใช่ป่ะทุกคน แล้วก็เวลาปัดอะจะเห็นได้ว่ามันทำให้แบบขนคิ้วเราอะเนี้ย ตั้งแบบดีอะคิ้วอุยมากแม่ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มันเหมือนแบบมันจะช่วยเซตคิ้วเราให้แบบมันตั้งอย่างเงี้ยทุกคนไม่ค่อยตกลงมาเท่าไหร่นะตัวเนี้ยเน้นว่าดีอะ เราก็จะได้งานคิ้วแบบนี้ทุกคน ทีนี้เราก็มาดูทีว่าอ๋อเนี่ยมันยังมีตรงนี้อยู่นะ แล้วเราก็มาเติมคิ้วอีกทีหนึ่งนะคะ คือเนี่ยนะชอบเขียนแบบเขียนโครงให้มันก่อนอย่างเงี้ยใช่ป่ะคะ แล้วพอเสร็จก็ปัดแล้วเราก็ค่อยเอาแบบดินสอเขียนคิ้วอะมาเติมเต็มตรงโครงคิ้วอีกทีนึง ตรงส่วนที่แบบพอเราปัดแล้วบางทีขนมันขึ้นไปอะทุกคนนึกออกปะแล้วคิ้วเรามันหายอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวเรามาแต่งตากันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะใช้ลิปตัวนี้นะคะ อันนี้เป็น โฟร์ ยู ทู นะคะ Harder by โฟร์ ยู ทู นะคะ อันนี้เป็นรุ่นมินินะทุกคนสีเบอร์ สิบเจ็ด Is the Brick นะคะ ก็ตัวนี้มันจะเป็นลิปจิ้มจุ่ม อันจิ๋วมากมินิแล้วแบบสีน่ารักมาก สีคือบ่มแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยทุกคน <laughs> สีมันจะออกอิดอิดส้มๆอิดอิดบ่มแดดบ่มแดดหน่อยนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อ matte นะ เดี๋ยวเราอ่ะจะมาลงที่ตาก่อนนะคะ จะใช้แปรงนะคะ หัวพู่ๆอย่างเงี้ยนะคะ มาลงที่ตาก่อนเนาะ ตาเราก็จะได้แบบว่าเข้มๆประมาณนี้เลยทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาเกลี่ยอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ลงแก้มด้วย น่ารักมุมนี้ <laughs> ใช้กับตัวฟองน้ำนะคะ ทุกคนดูดิ เนื้อมันแห้งเร็วมากเลยอะ เออ ไม่ทันไรแห้งแล้ว คือเร็วเวอร์ อันนี้เดี๋ยวเน็ตลงที่มือนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใช้ฟองน้ำ blend blend สีเอานะคะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ทุกคน เกลี่ยอันนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้มันแดงไปจนถึงแบบแดงเวอร์ๆอย่างเงี้ยนะคะ ตรงที่มันเหลืออย่างเงี้ยใช่ป่ะทุกคน เราก็ลงตรงนี้ด้วย ตรงหน้าผาก ตรงจมูกนะคะ ปลายจมูก แล้วก็ตรงคาง พอเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราใช้ palette แต่งตาเป็นของ Meilinda นะคะ อันนี้เป็น My Everyday Palette สี Custard and Cream ข้างในมันก็นี่จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน palette เนี้ยถูกมากประมาณแบบสามร้อยกว่าบาทอะคือได้มาถึงแบบสิบสองสี คือถามนี้คือถูกมากเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สี Peach Milk นะคะ ลงทับบริเวณข้างบนนะคะ ที่เราทามาเมื่อกี้เนาะ เพื่อที่ให้แบบชั้นตานะทุกคนมันดูแบบมีการไล่ระดับนิดนึง แล้วก็ใช้สี Peach Milk ลงใต้ตาด้วยนะคะ แล้วก็พอเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราใช้สีนี้นะคะ สีบาเกลนะคะ ก็เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะทุกคนใช้กับแปรงหัวพุ่มนะคะ ก็ลงชั้นที่มันเล็กกว่าเมื่อกี้ก็คือลงตรงกระบอกตาตรงนี้เนาะ เหมือนเพิ่มความน้ำตาลให้กับตานะคะ แล้วก็ใช้สีนี้ลงใต้ตาล่างเหมือนเดิม ลงแค่บริเวณครึ่งตาข้างหลัง แล้วก็เดี๋ยวเราใช้สีนี้นะคะ สี Peach Jam เดี๋ยวเราจะใช้ลงบริเวณข้างบนนะคะ เนี่ยทุกคนดู ลงกับตาแล้วแบบสวย แล้วนี่ลงแค่ข้างบน ลงตรงกลางแล้วไล่ตรงๆขึ้นไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลงข้างบนด้วย แล้วก็ใช้สี Peach Jam นะคะ ลงหัวตาด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมากรีด inliner กันนะคะ อันนี้ใช้เป็นของ Browit นะคะ ด้านที่เป็น มันจะมีสองด้านนะทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ย ฟึบ ก็จะมีด้านหนึ่งนะคะที่เป็นหัวพู่กันเนาะ กับอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น หัวแบบเป็น inliner อย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นสีแบบน้ำตาลเข้ม นี่นะคะ กรีดข้างในเนาะ น่ะเห็นปะ ข้างที่กรีด inliner กับข้างที่ไม่กรีดเนี่ยนะคะ มันก็จะมีความคมไม่เหมือนกัน พอเสร็จนะคะ ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าได้เลยค่ะ มาสคาร่านะคะ วันนี้จะใช้เป็น Oriental Princess นะคะ อันนี้เป็น Beneficial Magic Wand Lightening Mascara นะคะ จะบอกว่าตัวเนี้ยชอบหัวมากเลยอะทุกคนน่ะ หัวเป็นแบบเนี้ย อันเล็กอันจิ๋วแบบซอกซอนขนตาได้ดีมากอะจริงๆ คือตัวเนี้ยมันจะแบบว่าไม่ได้ช่วยเรื่องแบบความหนานะคะ แต่ว่าจะช่วยเรื่องความยาว ซึ่งวันนี้เราต้องการขนตาดูแบบว่าไม่ได้หนามาก อยากได้แบบยาวๆนะคะ อืม ให้ทุกคนดู ข้างที่ปัดเห็นปะ ยาวมากกับข้างที่ยังไม่ได้ปัด เลิศ แล้วก็เดี๋ยวเราทาปากกันนะคะ อันนี้ใช้เป็น โฟร์ ยู ทู เหมือนเดิมเลย ตัวที่เราทาแก้มกับตาไปเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้ทาให้ข้างในนะทุกคน แล้วก็ใช้นิ้วเบลนๆเอานะคะ แล้วก็เนี่ยใช้ลิปทาเกินขอบปากมาหน่อยนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราใช้ตัวนี้นะคะ Merrez'ca นะคะ Plump My Lip นะคะ อันนี้เป็นสีเบอร์ห้า My Love นะคะ สีมันจะออกแบบแดงๆเนี่ยนะคะทุกคน ทาข้างในเนาะ เพื่อที่แบบให้ปากมันดูแบบ ombre ombre นิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ยังไม่เสร็จทุกคนเดี๋ยวเราปัดแก้มนะคะ อันนี้ใช้เป็น โฟร์ ยู ทู นะคะ สีเบอร์ เอ็ม ห้าสิบแปด Red Wall นะคะ ก็สีตัวนี้นะ มันจะเป็นแบบว่า สีแบบบ่มแดดมาก สีสวยบ่มแดดเลยทุกคน ก็จะบอกว่าปัดนิดเดียวเลยจริงๆ เพราะว่าสีแบบชัดมาก แตะแบบ แตะและเคาะด้วยอะ ปัดทับไปบนตัวที่เราปัดแก้มไว้นะคะเมื่อกี้ แล้วก็เหมือนเดิมเลยทุกคน ทาจมูกนิดนึง แล้วก็พอเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะลง contour กับไฮไลท์กันนะคะ อันนี้เป็น Tarteist Pro Glow นะคะ เดี๋ยวเราใช้อันนี้ contour หน้าก่อน สีสกับเหมือนเดิมนะคะ พอเสร็จนะคะ นี่จะใช้สี Fire กับสี Sun นะคะ ผสมกันลงแค่ตรงบริเวณตรงโหนกแก้มนะคะ พอเสร็จนะคะเดี๋ยวใช้ตัวนี้ Bobbi Brown นะคะ อันนี้เป็นสี Bronze นะคะ Shimmer Brick ก็ข้างในสีมันจะเป็นน้ำตาลแบบนี้เลยนะทุกคนตัวเนี้ยจะบอกว่าสีบรอนซ์นะสวยมาก มันจะออกเป็นอมชมพูหน่อยๆนะคะ เป็นน้ำตาลที่แบบเรียกว่าเหมาะกับการแบบ เอาไว้ contour เวลาบ่มแดด ลงบริเวณนี้นะคะ คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ของการบ่มแดดก็คือการ contour นะทุกคน คืนนี้เราปัดแก้มจนเหมือนแบบ แดด burn มากอะจริงๆ โอเค พอเสร็จเราจะใช้ตัวนี้นะคะ Benefit นะคะ สี Dallas ก็อย่างที่เคยรีวิวใน Fairy Blush On ไปเลยว่าสีเนี้ยเหมาะกับการบ่มแดดมาก เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องไม่พลาดแน่นอน ปัดทับลงไปเลย มันจะให้ความแบบ burn burn ผิวแบบ soft ๆฝรั่งฝรั่งหน่อยทุกคนตัวเนี้ย เนี่ยหน้ามันจะ glow วาวขึ้นมาทันทีนะคะ ขอเติมตาอีกหน่อยได้ปะ <laughs> รู้สึกตามันหน่อยไป ขอกรีดอายไลเนอร์อีกหน่อยนึง โอเค เดี๋ยวจะใช้เป็นตัว Brow It เมื่อกี้นะคะ ด้านที่เป็น หัวพู่กันนะคะ เอามากรีดหางนิดเดียว โอเคทุกคน เดี๋ยวขอเติมกระหน่อยนะคะ เดี๋ยวตัวที่จะเติมกระนะคะ เดี๋ยวเนจะใช้เป็นตัวนี้เลย อันนี้เป็นเมลินดานะคะ Ink Lasting Gel Liner นะคะ สี อันนี้เป็นสีอะไรวะ สี Espresso Brown นะคะ โอเคค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ก็ finish look เป็นอย่างนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะ บอกว่ามีความบ่มแดดแบบมีกระด้วยอย่างนี้ งงเวอร์นะคะ อยู่ดีๆก็มีกระ ก็โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เน่ด้วยนะคะ ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมา create look อะไรอีก ติดตามกันได้นะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย